สวัสดีครับท่านผู้ชม แอดมินหายไปในช่วงวันหยุดยาว สาม วัน ก็เพราะพาพระในบ้านพ่อแม่ และครอบครัวไปพักผ่อนที่ต่างจังหวัด ในระหว่างเส้นทางพบเห็นรถยนต์จำนวนมาก ติดขัดหลายกิโลเมตร ในช่วงปากช่องไปจนถึงสระบุรี เนื่องจากช่องทางจราจรถูกปิดบางเลน เพื่อซ่อมแซม ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยครับ มาว่ากันถึงข่าวสารกลาโหมต่างประเทศ ที่เป็นประเด็นกำลังร้อนแรง และเป็นที่จับตามองของคนทั่วโลกในขณะนี้นั่นก็คือ ทุกฝ่ายกำลังมองดูอยู่ว่าอิสราเอลจะตอบโต้การโจมตีอิหร่านอย่างไร และเป้าหมายคือที่ไหน ซึ่งตลอดหลายวันที่ผ่านมาความเคลื่อนไหวของอิหร่านนั้นครับ พวกเขาได้ย้ายยุทโธปกรณ์ทางทหาร และเรือบรรทุกน้ำมันพวกเขาออกไปยังที่ปลอดภัย และขู่อิสราเอลว่าหากโจมตีอิหร่าน อิหร่านจะตอบโต้กลับอย่างนั้นอย่างนี้ หรือไปถึงขั้นว่าอิหร่านจะปิดอ่าวเปอร์เซีย นอกจากนี้อิหร่านได้เตือนชาติอาหรับในอ่าวเปอร์เซียว่า การอนุญาตให้ใช้น่านฟ้าหรือฐานทัพเพื่อโจมตีอิหร่านเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ และการกระทำดังกล่าวจะนำไปสู่การตอบโต้ อิหร่านบอกชัดเจนครับว่า หากประเทศในอ่าวเปอร์เซียกระทำการต่อต้านอิหร่าน ไม่ว่าจะด้วยการอนุญาตให้ใช้น่านฟ้าหรือฐานทัพ อิหร่านจะถือว่าเป็นการกระทำของทั้งกลุ่ม และจะตอบโต้ตามกัน เจ้าหน้าที่ระดับสูงคนหนึ่งของอิหร่าน กล่าวกับรอยเตอร์ และบอกชัดว่า การช่วยเหลือในรูปแบบใดก็ตามแก่อิสราเอล เช่นการอนุญาตให้ใช้น่านฟ้าของประเทศโจมตีอิหร่าน ถือเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ การแสดงความคิดเห็นดังกล่าวมีขึ้น ในขณะที่มีความกังวลเพิ่มมากขึ้นว่า อิสราเอลอาจตอบโต้อิหร่านที่ยิงขีปนาวุธโจมตีอิสราเอล และมีขึ้นในขณะที่อับบาส อารักชี รัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่าน อยู่ระหว่างการเดินทางเยือนซาอุดิอาระเบีย และชาติอาหรับอื่นๆ เพื่อหารือเกี่ยวกับสถานการณ์ ซึ่งหลังจากโจไบเดนกับเบนจามินเนทันยาฮูได้โทรศัพท์ปรึกษาหารือกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แอดมินคาดว่าทั้งสองคงได้ข้อสรุปถึงขอบเขตในการโจมตีอิหร่าน และการป้องกันอิสราเอล นั้นทำให้เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้ว มีรายงานการติดตั้งระบบ THAAD พร้อมส่งทหารสหรัฐอเมริกาจำนวนกว่า หนึ่งร้อย นาย มาประจำการในอิสราเอล โดยเมื่อครั้งการโจมตีด้วยขีปนาวุธของอิหร่าน ครั้งล่าสุดจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ลูก พบว่ามีขีปนาวุธบางส่วน สามารถทะลุเล็ดลอดระบบป้องกันทางอากาศของอิสราเอลไปได้ ตามรายละเอียดที่ผมได้นำเรียนท่านผู้ชมไปในคลิปก่อน ซึ่งเจ้าขีปนาวุธที่ยิงมาจากอิหร่านถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ลูก ส่วนใหญ่เป็นขีปนาวุธที่ทิ้งตัวมาจากชั้นบรรยากาศ โดยในช่วงท้ายขีปนาวุธจะมีความเร็วเหนือเสียง ทำให้ต้องพึ่งพาระบบป้องกันทางอากาศที่ทันสมัย โดยระบบป้องกันทางอากาศของอิสราเอลสามารถแบ่งเป็น สาม ชั้นครับ ชั้นในสุดจะเป็นระบบไอออนโดม ชั้นกลางจะเป็นระบบดาวิดสลิง และระบบแพทริออต และชั้นนอก หรือชั้นสูงสุดจะเป็นระบบแอโร่ ซึ่งระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นกลางและขั้นสูงอาจมีจำนวนที่ไม่เพียงพอต่อการรับมือจากขีปนาวุธของอิหร่าน จึงมีการเพิ่มระบบ THAAD เข้าไป ดังคำพูดของรอยออสติน รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐอเมริกา ที่เคยมีเจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริกาออกมาเปิดเผยครับว่า เขาอุทานต่อหน้าโยอาฟ กัลลัน รัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลเมื่อได้ยินข่าวการโจมตีสังหารฮัสซันนัสรัลเลาะห์ว่า อะไรนะ พวกคุณกำลังทำอะไร พวกคุณมีระบบป้องกันตัวที่เพียงพอแล้วหรือ ดังนั้น การมาของระบบ THAAD จึงสามารถสื่อได้ครับว่า หากมีระบบการป้องกันตนเองที่เพียงพอ สหรัฐอเมริกาก็สามารถให้ไฟเขียวอิสราเอลโจมตีตอบโต้อิหร่านได้ โดยระบบ THAAD นั้นครับ สหรัฐอเมริกาส่งมาหนึ่งระบบ พร้อมกำลังพลควบคุมติดตั้งจำนวนหนึ่งร้อยนาย โดยหนึ่งระบบจะมีแท่นยิงจำนวนเก้าแท่นยิง แท่นยิงหนึ่งบรรจุขีปนาวุธได้แปดลูก ระบบเรดาร์แบบสามร้อยหกสิบองศา เอ เอ็น ที พี วาย สอง X Band พิสัยไกล ศูนย์ควบคุมการยิงและสั่งการเคลื่อนที่ และอุปกรณ์สนับสนุนต่างๆ นอกจากนี้ยังมีเครื่องสกัดกั้นเพิ่มเติมเพื่อหน่วงเวลาในการบรรจุกระสุนให้เครื่องยิงใหม่ระหว่างการรบอีกด้วย มันมีพิสัยถึง ห้าสิบถึงสองร้อย กิโลเมตร หรือ เก้าสิบสามถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ไมล์ และมีอัตราความสำเร็จเกือบสมบูรณ์แบบในการทดสอบ THAAD ได้รับการออกแบบเพื่อสกัดกั้นขีปนาวุธพิสัยใกล้ กลาง และปานกลาง ในช่วงสุดท้ายของการบินเมื่อขีปนาวุธกำลังพุ่งเข้าหาเป้าหมาย ระบบนี้คือเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงสุด ที่สามารถป้องกันภัยทางอากาศในช่วงสุดท้ายได้ ซึ่งรวมถึง Patriot เอส เอ็ม หก และ Stunner ของอิสราเอล ซึ่งเมื่อมีระบบป้องกันตัวที่เพียงพอแล้ว อิสราเอลก็คงจะเลือกล่ะครับว่าพวกเขาจะโจมตีอะไรที่ไหน โดยเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานความเคลื่อนไหวเป็นการประชุมลับที่ประกอบด้วย นายเบนจามินเนทันยาฮู นายกรัฐมนตรีอิสราเอล นายโยอาฟ กัลลัน รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม และนายพลเฮอร์ซี่ฮาเลวี เสนาธิการกองทัพอิสราเอล ได้หารือกันเป็นการส่วนตัวเมื่อคืนของวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ตุลาคม โดยจัดขึ้นที่ฐานทัพหน่วยข่าวกรอง หัวข้อของการหารือก็คือ การเน้นไปที่การโจมตีอิหร่านของอิสราเอลที่อาจเกิดขึ้น เพื่อตอบโต้การโจมตีด้วยขีปนาวุธของอิหร่าน การประชุมครั้งนี้ซึ่งมีตัวแทนจากหน่วยข่าวกรองของกองทัพอิสราเอลเข้าร่วมด้วย แสดงให้เห็นว่าการตัดสินใจในเรื่องสำคัญนี้ จะขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ระดับสูงสามคนนี้เท่านั้นครับ สมาชิกคนอื่นๆ ในคณะรัฐมนตรีด้านการเมืองและความมั่นคง จะได้รับข้อมูลสรุปเกี่ยวกับโครงการการตัดสินใจคร่าวๆเท่านั้น การประชุมดังกล่าวเป็นหนึ่งในหลายๆครั้งของการประชุมระหว่างทั้งสามฝ่าย ซึ่งคาดว่าในการประชุมในครั้งนี้ จะเป็นการตัดสินใจกำหนดเป้าหมายขั้นสุดท้ายในการโจมตี โดยถือเป็นการประชุมที่สำคัญที่สุด ซึ่งแหล่งข่าวที่ทราบรายละเอียดดังกล่าวระบุว่า ทั้งสามฝ่ายมีความเห็นตรงกันเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ และมีแนวโน้มที่จะปิดบังไม่ให้สมาชิกคณะรัฐมนตรีรับทราบรายละเอียดเพื่อป้องกันข่าวรั่ว ซึ่งแน่นอนครับว่าอิหร่านตอนนี้กำลังมีความกังวลเป็นอย่างมาก โดยแม้ว่าจะมีข่าวว่าเบนจามินเนทันยาฮูได้แจ้งต่อสหรัฐอเมริกาว่าจะไม่โจมตีโรงงานนิวเคลียร์และโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของอิหร่านก็ตาม โดยให้เหตุผลว่าการโจมตีแหล่งพลังงานอาจกระทบต่อการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกา ซึ่งการโจมตีโรงงานพลังงานอาจส่งผลให้ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้น และจะส่งผลกระทบต่อโอกาสของรองประธานาธิบดีกมลาแฮร์ริส เนื่องจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่พอใจกับราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้น แต่การเปลี่ยนเป้าหมายการโจมตีจากสองแห่งดังกล่าว เป็นเป้าหมายอื่น ซึ่งอาจหมายถึงการโจมตีเป้าหมายทางทหาร อาจมีการโจมตีสังหารผู้นำระดับสูงของอิหร่าน นั่นยิ่งสร้างความกังวลหนาวๆร้อนๆให้กับบรรดาผู้นำระดับสูงของอิหร่านแหละครับว่าหวยจะออกที่ใคร หรืออาจมีการเปิดไฟเขียวจากสหรัฐอเมริกา ให้สามารถเพิ่มการโจมตีบรรดากลุ่มติดอาวุธริ้วล้อของอิหร่านที่รายล้อมอิสราเอลอยู่ โดยเพิ่มการโจมตีที่มากขึ้น โดย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมากองกำลัง IDF ได้เปิดเผยครับว่า พวกเขาได้โจมตีเป้าหมายกว่า สองร้อยสามสิบ แห่ง ทั้งในฉนวนกาซาและในเลบานอน เป้าหมาย สองร้อย แห่ง เป็นเป้าหมายกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ในเลบานอน โดยเป็นการทำลายเครื่องยิงจรวดและฐานต่อต้านรถถัง รวมถึงมือปืนของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์หลายสิบคนถูกสังหารในการปะทะกับกองกำลังอิสราเอล ส่วนอีก สามสิบ เป้าหมายเป็นการโจมตีในฉนวนกาซา อันหนึ่ง การโจมตีทางอากาศที่มีรายงานก่อนหน้านี้ครับว่านายพลเอสมาอิลกานี ผู้บัญชาการกองกำลังคูดของอิหร่านขาดการติดต่อไปนั้น ตั้งแต่มีการถล่มหมายสังหารฮาเซมซาฟิดี เจ้าหน้าที่ระดับสูงของเฮซบอลเลาะห์ตัวเก่งผู้นำกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ นายพลกาลีได้ปรากฏตัวระหว่างมีพิธีศพรำลึกถึงนายพลอับบาส นินฟูรูซาน แห่งกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามแห่งอิหร่าน ซึ่งเสียชีวิตในการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลร่วมกับนายฮัสซัน นัสรัลเลาะห์หัวหน้ากลุ่มเฮซบอลเลาะห์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา นั่นจึงเป็นรายงานที่ยืนยันได้ครับว่า เขายังรอดพ้นจากการโจมตีในครั้งนั้นอยู่ครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ